ฮอดแล้วก็สิเป็นมู่บ้าสในน้อยพี่น้องมู่บ้านตีนเข่าเนี่ก็มีทงนาหน่อยนึงน่าจะเฮ็ดน,นาบมเมนเฮ็ดให้ดอกแถวนี้ประชาชนก็มีแต่ปลูกผังเลี้ยงเลี้ยงสัตว์ประมาณนี้แหละแต่ว่าหนาวอากาศค่อนข้างหนาวพี่น้องเลยบังไหมตัวหมูก็แทบจะย่างบุปผิดถั่วมันหนาวขนฝอยอีกมื่อนี้น่ะราทงเสียงลูก,กจะให้ดู้พี่น้อง หมอกขึ้นน่นพี่เทิงปู่อากาศเย็นอันนี้ยังบนาวหลายได้หนิอีกจังหน่อยพี่น้องอีจังหน่อยนี่ป้าเทโ่าโค้ดหนาวเลยแถวนี้นะอันนี้หอสมุดพี่น้องเบิ้งเข้าไปเบิงงบ้งลงเบิ้งนูมันจะมีอย่างหอสมุดอยู่ในเขตสุนบนี่ประมาณนี้นี่แหละวันเสาร์วันที่เด็กน้อยก็จิมาเ็นกิจก,กร,รม่มพับนั้นพับน,น,บนี้อย่างนักอ่านนิทานเพราะว่าโทรศัพท์มันก็นค่อนข,อข้างบุคคลได้ลิ้นดอกเด็กน้อยบ้านนอกพี่น้อง อยู่้างในก็สะอาดสะอานอยู่นะมีปึมนิทานให้เด็กน้อยมาลิ้นมาอ่านทั้งเถิงข้าวเจ้าก็น่าจะพับเองนะกิจกรรมเป็นพับนกเป็นพับดาวอย่างของข้าวเจ้าแหละอยู่ได้น้อยๆเด็กน,น,น้อยกะบปได้ส่งสื่อให้ลูกลิ้นโทรศัพท์หลายลิ้นเกมหลายสินะเขาก็มีความสุขในแบบของเขาอีกแบบหนึ่งเด็กน้อยบรรโน่ทาธรรมศาสตร์ของเขาฮัละพี่น พี่น้องสสอนเห็นทุ่งดอกอันนี้นะจักดอกอีกอย่างพี่น้องแต่เป็นคือดอกหญ้านนี้แหละอีอย่างคืองามเทพี่น้องเบิงไหมงามโพดโพได้ค่ะเทข้าวว่าเบิ้งมึงจังเป็นดอกอีกอย่างบุหูุพี่น้องงามงามกระเจ้าซื้อเบงบรตื่นตาตื่นใจดอกแต่เาโดนโดนเห็นนี่แหละแบบคือมีความสุขพี่น้อง สะออนพี่น้องสวนพักงามเทงามว่าคุาป้าตุกพักธรรมชาติแท้ๆได้นี่พี่น้องบ่ได้ใส่าสารเคมีบ่ใส่พุ่นใส่หย,ยังก็น่า,าจะง,งามเบิ่งดินนี่พี่น้องสะออนเด้พักกระเจ้าแต่อากาศนี่ป้าโทบ่อยากว่าเลยเด้อหนาวจักหน่อยนี่แห้งเต็กมาบา่ได้แตะแถวนี้นะ พี่น้องบ้านขเจ้าก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าฝนตกนะพี่น้องวันนี้นะยากว่าเลยมันทั้งฝนทั้งหนาวมาส่วงฝนตกก็ค่อนข้างสีทุลักทุเล คลิปนี้ก่าสัมนี้กันด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สัสนเด้อเดอเดี๋ยวมื่อหน้าได้ออกไปแถวนอกล้วสะอัปเดตให้เบิงเบ่งใหม่พี่น้องยังหลายบนยังสวนมะเกียงยังสวนสตอเบอรี่ยังหลายพี่น้องถ้าเบิ่งน้ำกันเดอ้อติดตามไปน้ำสัสนจะเฝ้าเบื่อเด้อพี่น้องเดอ้อขอบใจหลาย